สวัสดีครับเพื่อนๆบ่าย2โมงตรงของที่13กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565ครับอันนี้ผมเอาพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์หลวงสิทธิการโยธารักษ์ว่ากันว่าสร้างราวรา,าพศพศอ่ะผมลืมพศครับแต่ว่าในปลายรัชกาลที่3 อันนี้เป็นพระยุคต้นครับเพื่อนๆพระยุคต้นสภาพพระปัจจุบันเนี่ยงดงามมากครับสีสันวันณะเนี่ยถูกต้องเลยครับแล้วก็พิมพ์ความถัดสวนพระตลอดจนเนื้อหาเก่เก่านี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเลยก็ส่วนหนึ่งผมจะเอาคลิปนี้ผมจะลงกล้องให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า,วาเนื้อหาเนี่ยเวลาดูผ่านกล้องแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดีย๋ยว ทุกคลิปผมจะทํา5นาที3นาทีครับส่วนหนึ่งก็กอ,อยากจะแชรส่วนหนึ่งก็พยายามศึกษาแล้วก็ไม่อยากให้สูญเปล่าก็ในจังหวะที่เราศึกษาเนี่ยก,ก็จะแชร์ด้วยผิดถูกอย่าว่ากันครับเพื่อนๆผิดถูกเนี่ยเราอย่าว่ากันเพราะว่าผมเองผมไม่ได้มีอาชีพที่จะต้องไปคอยชี้ผ้าแทบพ้เก๊ผมไม่ได้มีอาชีพที่จะต้องไปดูว่า แท้ขายเท่าไหร่ได้กําไรยังไงอันนี้ผมไม่มีครับเพื่อนๆแต่พระที่ผมครอบครองอยู่เนี่ยผมเปิดราคาไปเพื่อนๆก็อย่างสงสัยก็อย่าอย่าอย่าพึ่งเบรกครับเป็นพระผมผมเปิดราคาไหนก็ได้ถูกไหมครับเอาตรงๆนะเอาตรงๆผมพระผมคงจะขายราคาไหนก็ได้ถูกไหมถา้าถ้าอยากซื้อพระเซียนก็ไปถามซื้อพระเซียนเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องมาถามพระผมแล้วเอาเซียนมาเฮ้ยพระเซียนยังไม่เปิดราคานี้อะไรอย่างนี้ก็ มันเป็นวัวหารเปล่าๆมันต้องแยกกันระหว่างระหว่างวัวหารกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือผ้าผมผมจะขายราคาไหนก็ได้ครับผ้าผมผมผมจะเปิดราคาไหนก็ได้ผมไม่มั่วหรอกครับเพื่อนๆผมไม่มั่วหรอกครับอันนี้เป็นดูเป็นไงครับเนื้อหาครับวังามไหมครับคาบกุไข่ไข่ดำไข่ขา,ขาวเหนือชั้นมากองค์นี้ครับผมบอกตามตรงครับเพือพ่อนๆ เป็นอะไรที่เหนือชั้นมากปลายคลิปแล้วครับคลิปนี้ขอทำแค่5นาที3นาทีพอสวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ